ในป่าใหญ่ มีหมาป่าน้อยตัวหนึ่งชื่อ ลูโบ เขาเป็นหมาป่าที่ไม่ชอบเห่า ไม่ชอบคำราม ไม่ชอบขู่ แต่กลับชอบนั่งฟังเสียงนกร้อง เสียงน้ำไหล และวาดรูปบนพื้นดินด้วยกิ่งไม้ เพื่อนๆหมาป่าต่างล้อว่า ลูโบไม่ใช่หมาป่าหรอก หมาป่าต้องดุ ต้องเห่าเสียงดัง ลูโบรู้สึกเสียใจ แต่เขาก็ยังไม่เปลี่ยน เขายังเป็นลูโบผู้เงียบสงบเหมือนเดิม คืนหนึ่ง ฝูงหมาป่ากำลังเดินทางข้ามลำธาร แต่จู่ๆ ก็เกิดเสียงคำรามของหมีป่า เพื่อนๆตกใจ เสียงเห่าก็ไม่ช่วยอะไร หมีป่าเริ่มเข้ามาใกล้ แต่ลูโบกลับเดินออกไปเงียบๆ พร้อมยื่นห่ออาหารแห้งที่เขาพกติดตัวให้หมีป่า แล้วหลบตา หมีป่าชะงัก แล้วก็ก้มกินอาหาร ก่อนจะเดินจากไปเงียบๆ เพื่อนๆหมาป่าต่างตกตะลึง ลูโบ นายทำได้ยังไง ลูโบยิ้มเล็กๆ แล้วพูดว่า บางครั้ง ความเงียบก็ส่งเสียงได้ดังกว่าการเห่า ข้อคิดของเรื่องนี้ การเป็นตัวของตัวเองและใช้สติ บางครั้งก็สามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าการใช้เสียงดังหรือความรุนแรง